กรอบในการพูดถึง แต่ว่าณตอนนี้มันถูกใช้ในการปิดปากแล้วก็ปิดการพูดถึงเลย ซึ่งหนูว่ามันไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่เหมาะสม รวมถึงโทษเองโทษก็เป็นโทษที่หนักมาก แล้วก็ ทั้งๆที่เรามีกฎหมายหมิ่นประมาทมาตราปกติอยู่แล้วเนี่ยหนูว่ามันบังคับใช้ได้อะมันไม่จำเป็นต้องมีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ค่ะ
หลังจากวันนั้นที่ไปสถานทูตเยอรมันเนี้ยค่ะจนมาถึงตอนนี้มันมีความคืบหน้าบ้างไหมยังไง
ก็ตอนนี้เราก็มีการติดตามสถานการณ์อยู่ค่ะ ล่าสุดก็ได้ได้ได้ข่าวมาค่ะว่าทางเยอรมันก็มี นักการเมืองหลายคนที่พยายามรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับข้อเรียกร้องที่เราได้ยื่นไปนะคะตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามีอะไรยังไงบ้างทำเป็นรายงานออกมาแต่ว่า ความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องติดตามอีกทีนึงค่ะ
ปีนี้มีแผนยังไงบ้างอะคะว่าคือพอมันโควิดด้วยแล้วก็ด้วยความที่เหมือนกระแสมันเริ่มลงด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยหลายๆคนพูดแบบนั้น
หนูว่ามันเป็นช่วงพักมากกว่า คือเราเพิ่งผ่านปีใหม่มาค่ะเอ่อช่วงสิ้นปีก็เป็นช่วงที่ทุกคนกลับไปพักผ่อนกับครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เพิ่งเริ่มปีใหม่มาเราก็ หนูว่าเราเตรียมชาร์จพลังกันมากกว่าช่วงหยุดปีใหม่ไป แล้วก็เอ่อกิจกรรมหลังจากนี้ต่อไปหนูว่าเราจะได้เห็นถี่ขึ้นเรื่อยๆ คือโควิดอ่ะมันจะทำให้เราคิดกิจกรรมใหม่ๆได้เสมอ โดยที่มันจะแปลกใหม่และสร้างสรรค์มากขึ้น แล้วก็ไม่ทำให้จำเจอะค่ะหนูว่ามันเป็นมันเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสมากกว่า
หมายความว่า movement ของเราก็ยังไม่ถอยหรือเปล่าคะ
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะคือ คือหนูมองว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่การต่อสู้ของ movement ละมันคือการต่อสู้ของ ประชาชนจริงๆคือกลุ่มคนจริงๆกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในประเทศหนึ่งแล้วเขาต้องการเรียกร้องสิทธิของเขาจริงๆซึ่งมันจะไม่ใช่แค่ขบวนการที่มีใครเป็นหัวหอกหรือว่าใครเป็นตัวชี้นำอะไรอย่างเงี้ยนะคะของเอกสารเพิ่มเติมอะค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมในเรื่องของพยานหลักฐานแล้วก็เอ่อเรื่องของข้อมูลข้อเท็จจริงหลายๆอย่างค่ะเพื่อความเป็นธรรมด้วยแล้วก็ ทีนี้ก็เลยเลยมีการพูดคุยกับทางทนายว่าเอ่อ อย่างน้อยสิบห้าวันนะคะจะนัด ค่ะ
เอ่ออันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งสองแรกที่เราโดนหรือเปล่าหรือว่าเราโดนมากี่ข้อหาแล้วแล้วก็อันเนี้ยมันมาจากวันที่อ่าเราไปชุมนุมที่ไหนยังไง
ค่ะคดีวันนี้เป็นคดีของหน้าสถานทูตค่ะในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาค่ะก็คดีนี้หนูโดนหนึ่งสอง ตอนโดนนี่โดนพร้อมๆกันเลยกับเอ่อหนึ่งสองของสนบางโพนะคะซึ่งตอนนี้หนูมีหนึ่งสองส่วนตัวในสองคดีแล้วก็คดีทั้งหมดเนี่ยมีเก้าคดีแล้วค่ะแล้วก็เอ่อ ในส่วนของหนึ่งหนึ่งสองก็จะมีแค่ของหน้าสถานทูตแล้วก็หน้ารัฐสภาแค่นั้นค่ะ
กังวลไหมคะเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่ามีคนโดนหนึ่งหนึ่งสองเพิ่มมากขึ้นตอนนี้สี่สิบกว่าเกือบห้าสิบแล้วอะไรเงี้ย
จริงๆไม่กังวลค่ะคือ เมื่อก่อนหนึ่งสองไม่ได้ถูกใช้ถี่มากขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้ถูกใช้โดยที่ ดูเหมือนไม่ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้ณตอนนี้การที่รัฐบาลใช้บ่อยใช้พร่ำเพรื่อแล้วก็บางบางบางกรณีเนี่ยดูไม่เข้าเค้าเลยด้วยซ้ำแต่ก็ยังใช้หนึ่งสองเนี่ยหนูว่ามันทำให้ตัวกฎหมายเนี่ยลดความศักดิ์สิทธิ์ไปเยอะ มันก็เลยดูไม่น่ากลัวเหมือนแต่ก่อนแล้วและอีกเรื่องนึงก็คือเออณตอนนี้ประชาชนเริ่มรู้แล้วอะค่ะว่า ตัวกฎหมายตัวนี้ตัวโทษเองหรือว่าตัว ข้อกำหนดในการใช้หรือว่ากรอบกรอบในการใช้เนี่ยมันก็ไม่ชัดเจนมันก็ดูไม่ชอบธรรมอยู่แล้วด้วย ซึ่งตอนนี้แน่นอนว่าสังคมก็มีการถกเถียงแล้วว่าควรยกเลิกไหมมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งหนูคิดว่า เราควรจะต้องมาพิจารณาจริงๆอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มันเพิ่งเกิดขึ้นเนาะมันไม่ใช่เรื่องที่คนเพิ่งสงสัยคือมันสงสัยกันมาตั้งนานแล้ว
เป็นเอกสารแล้วก็ร้องขอให้เจ้าหน้าที่สอบเพิ่ม นะครับดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็จึงสอบเพิ่มมีการสอบเพิ่มเพื่อเพื่อความเป็นธรรมนะครับอ่าก็ทำให้ระยะเวลาหลังจากที่เรายื่นเอกสารเพื่อขอให้สอบเพิ่มเนี่ยมันก็ขยายเวลาไปอีกดังนั้นณตอนนี้เราจึงนัดหมายกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยว่าอย่างน้อยอีกสิบห้าวัน ก็จะส่งตัวอัยการอีกครั้งแต่ถ้าไม่เสร็จก็จะนัดหมายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่อย่างน้อยก็คือเลื่อนการส่งตัวอัยการออกไปอีกอย่างน้อยสิบห้าวัน นะครับวันนี้ก็มาลงบันทึกประจำวันแล้วก็รายงานตัวว่าเรามาตาม การเรียกนะนะครับ